โอ้ยขนลุกนะครับ มาดู work shop กันดีกว่านะครับ ก็ที่ได้บอกกันไปว่าจะมีวันที่
ครับ
สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า
เออ
วันนี้ก็เป็นวันแรกเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศ
ครับ
ในการ work shop ในวันนี้นะครับ ว่าทุกคนที่เข้าร่วม work shop ในครั้งนี้เนี่ยโหจะมีใครกันบ้างแล้วก็น่าตื่นเต้นขนาดไหนครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเช็คความพร้อมนะครับครั้งสุดท้ายครับของว่าที่นักล่าฝัน True เอ เอฟ สิบสอง ครับที่ก็ลากกระเป๋าใบโตมาร่วม work shop กันตั้งแต่เช้าครับซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มความสนุกสนาน เริ่มต้นด้วยการเรียนคลาส dance ครับกับครูจากทีม Harlem Shake ที่ก็มาสอนน้องๆออกสเต็ปฮิปฮอปกันแบบจัดเต็มเลย
โย โย โยนะฮะแล้วก็มีการปิดท้ายช่วงเช้านะครับ ด้วยคลาส acting ฮะ ที่สองคุณครูผนึกกำลังกันมาช่วยดึงเอกลักษณ์ของน้องๆนะครับ ด้วยการให้แต่ละคนเนี่ย create การแนะนำชื่อตัวเองให้น่าจดจำมากที่สุดลองชมดูครับ
อะมวยอะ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 มวยถึงจะหมวยหวานแต่ก็ซ่อนเปรี้ยวนะ
ชื่อปาล์มค่ะ สวยไม่ว่าทายากไม่มี ไม่ค่อยเป็นกุลสตรี แต่ปามี่มีนะคนเดียวนะ
อ่าครับผมวันนี้ก็เตรียมในสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือความเป็นตัวตนของศิลปินนะครับก็ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยก็เรียกว่าทำอย่างเต็มที่แล้วก็แสดงความเป็นตัวตนออกมาได้อย่างเต็มที่มากๆ แล้วก็เอ่อไม่ว่าจะให้ทำกิจกรรมอะไรเนาะก็
ร่วมมือเออ
ร่วมมือ
ก็ได้เห็นแต่ละคนจริง ๆนะคะ ว่าแต่บางคนก็อาจจะยังไม่เต็มที่มาก แต่บางคนก็สุดตัวแล้วแหละอ่ะเนี่ยฉันเป็นอย่างเงี้ยสุดๆแล้วอืมก็ก็ถือว่าสนุกสนานในคลาสแรกค่ะ
ครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเอ่อสิ่งที่เห็นมันก็สะท้อนความเป็นตัวตนของเขาออกมานะครับบางคนแบบทำเยอะทำน้อยมันไม่ใช่ประเด็น แต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่าเอ่อสิ่งที่คุณทำออกมามันจริงใจกับสิ่งที่ทำมากแค่ไหน แล้วก็เอ่อนี่คือตัวตนจริง ๆ ของคุณหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เราอยากเจอ
จริง ๆ หนูเราคิดว่าเนาะได้พัฒนาได้ทุกคนแหละ จริง ๆ แล้วอยู่ที่แค่ตัวน้องเองแค่นั้นเอง จะเปิดเปิดรับหรือเปล่าเนาะกับการที่เราจะพัฒนาต่อไปแค่นั้นเอง
เอ่อก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับเอ่อสามสิบ คน สามสิบสาม คนในวันนี้นะครับ ไม่ว่าใครจะถูกคัดเลือกให้เป็น สิบสอง คนสุดท้ายของ True Academy Fantasia นะครับ ก็ให้กำลังใจทุกคนเลย ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ทำเต็มเต็มที่กับทุกๆอย่าง ทุกๆ moment ทุกๆ ช่วงเวลาที่ได้อยู่ในบ้านก็ให้กำลังใจแล้วก็อยากให้อยากเห็นศิลปิน
หน้าใหม่เนาะ
คุณภาพหน้าใหม่ของเมืองไทยขึ้นมาครับ
คนที่ได้ก็อยากให้เข้าบ้านมาแล้วก็ เก็บความรู้เนาะที่เราจะให้ไปเต็มที่แล้วก็เชื่อว่ามันต้องได้ใช้แน่นอนนะสู้ๆ
เหนื่อยมากค่ะ แต่ก็สนุกค่ะ ได้ความรู้จากคุณครูเยอะแยะเลย ก็ทักษะการเต้นนะคะ แล้วก็ movement ต่างๆ ใช่ไหมคะ ส่วนเรื่องการแสดงก็เอ่อถอดความเป็นตัวเองออกมานะคะ ดึงเสน่ห์ออกมา ก็กลายเป็นว่าเออสนิทกับเพื่อนๆหลายคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือได้สังคมใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่ ๆ เพิ่ม
คลาส dance เหรอครับ จะตายครับ ผมไม่ไม่ ยากครับ เพราะว่าไม่เคยไม่เคยเต้นเลยสักครั้งหนึ่ง ไม่มีพื้นฐานเลยแต่ว่าก็พยายามแล้วพยายามเต็มที่ถามว่าสนุกไหมสนุกมากครับ แล้วก็กดดันตอนเต้นด้วย ตอนแสดงนี่ก็เฉยๆครับ สนุกดี casting สนุกมากตลกเพื่อนๆแต่ละคนก็แสดงความบ้าของตัวเองออกมาได้ดีถ้าถ้ากล้าแสดงออกเนี่ยกล้า แต่ถ้าถามว่าให้มาเต้นแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยไม่ไม่ค่อยเป็นไม่ไม่ถนัดจากที่รู้จักแค่เฉพาะภาคกลางก็รู้จักทุกคนเลยตอนนี้
เคยคิดไหมว่าจะมาสมัคร เอ เอฟ เนี่ยอายุคุณก็ยังได้อยู่
โอ้โหซูมหน้ามาด้วยนะคือความจริงเนี่ยให้ผมพูดให้ชัดก่อนให้พูดให้ไม่เพี้ยนก่อนดีกว่า นะครับอย่าพูดถึงร้องเพลงเลย
อ๋อ เคยถามเคยถามคุณแล้ว
ใช่
มีไม่มีเกียร์ผมเจอจุ้มจิ้มรู้จักพี่จุ้มจิ้มไหม เอ เอฟ หนึ่งเลยอะ
โอ้โห
ทันป่ะ
ไม่ทัน
จริงป่ะ
ผมทันตอนนี้พี่
พี่วิทย์พี่จุ้มจิ้มรู้จักป่ะ
ทันตอนพี่โจ เอ เอฟ สอง พี่โด่ง
โอ้
เอ เอฟ สามอะไรพี่ต้าอะไรเงี้ยพี่ตูน
คือ คือเมื่อกี้ผมก็นั่งคุยจุ้มจิ้มบอกเออจุ้มจิ้มพร้อมหรือยังสำหรับ
ครับ
เอ เอฟ Reunion Concert นะครับจุ้มจิ้มบอกเออพร้อมแล้วค่ะผมก็เลยเออคือเดี๋ยวนี้ในความที่
ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่
เอ เอฟ เนี่ยดังมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถูกป่ะพอซีซั่นสองเนี่ยคนมาสมัครก็จะรู้ว่าล่ะ
ครับ
เอ เอฟ คืออะไรผมถามจุ้มจิ้มไอ้ตอนที่ไปสมัครอะทำไมอยู่ดีไปสมัครเหรอ
อืม ครับ
คุณรู้ป่ะน้องเขาบอกว่าอะไร
ว่าไงพี่
วันนั้นเนี่ยไปจ่ายค่าพูดว่า ยู บี ซี อ่ะสมัยก่อนเป็น True Visions ไปจ่ายค่า
อ่า
ยู บี ซี แล้วก็เห็นโปสเตอร์ติดแล้วตัวเองอ่ะกำลังเครียดเรียนปริญญาโทอยู่ก็เลยคิดว่าเออถ้าอย่างนั้นมาคลายเครียดลองสมัครเล่นๆดีกว่าจะได้ไปทำนู่นทำนี่ที่มันไม่ใช่การเรียนหมอเนี่ยประมาณสัก
อืม
สองสาม อาทิตย์
ครับแล้ว
เนี่ยคือสิ่งที่จุ้มจิ้มเขาคิดอ่ะ
แล้วก็ได้เข้ามา
แล้วก็ได้เข้ามาจนแบบว่าอยู่ยาวๆอ่ะ
เออ นะครับ
เห็นป่ะ
ส่วนมากของบางคนที่จะได้คือแบบเขาก็ไม่ได้แบบ
แปลกมาก
จะต้องแบบพยายามขนาดนั้นนะ
ไม่แต่แต่จริงๆสมัยนี้มันไม่ใช่เลย <laughs> สมัยนี้มันต้องพยายามแล้วเพราะว่าคนน่ะมันเป็นกระแสคนเขาไป
แต่พอเข้าไปปุ๊บมันต้องพยายามแล้วไง เออใช่ไหม
ลงสมัครกันเยอะ
อืม ใช่นะครับ
อืม